แสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลกับนิติกรบาสทุ่งเขาหลวงนะครับพิกัดน้ำหนักกันที่134 ปอนด์ มวยคู่นี้นะครับก็ถือว่าถูกคู่แล้วครับนิติกรนี่ได้เก๋าได้กระดูกนะครับแสนเฮงได้สภาพร่างกายความสดนะครับ แสนเฮงนี่ก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตวนเป๋นะครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยนะครับ
คาถาด้วยตัวเองเลยแล้วครับ
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับขวากับขวานะครับ ดูว่าความเก๋ากระดูกมวยอยู่กับน้ำเงินนะครับ ลูกสดนั้นอยู่กับแสนเฮงฝ่ายแดง แต่ว่าแสนเฮงเนี่ยดูว่าหลายๆไฟที่ผ่านมานะครับจะเป็นมวยที่ประหยัดอาวุธไปนิดแหละครับ วันนี้มาเจอกับ นิติกร จอมเก๋าอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายเข้ากรุงมานั้นสะดุดแพ้เลย อยู่ต่างจังหวัดนะสดเหลือเกินครับ
ครับเอาเดี๋ยวดูครับแหมภูมิแพ้กรุงเทพหรือเปล่าแล้วครับแบบนี้ครับ พยายามจี้ไปที่ฐานล่างครับ จังหวะเมื่อกี้ไม่โดนแต่จังหวะก่อนหน้านี้โดนเต็มๆเหมือนกันนะครับนี่ครับขวาเตะเจาะล่างครับ หมัดซ้ายแล้วจะเตะคืนแต่ว่ากำลังง้างเลยครับคู่ต่อสู้หลบก็ไม่ออกดีกว่าครับเปลืองแรงนะครับ
เดินขู่เดินขยับเลยนะครับนิติกรรุ่นพี่นะครับ โอ้โห รูปร่างก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับ รุ่นน้อง แสนเฮงโอ้โดนเจาะยางอีกแล้วนะครับเล่นหนักๆเลยนะครับ
หนักมาก็หนักคืนเลยครับแบบนี้ครับ เอาเดี๋ยวดูครับ หนักมาหนักคืนหนักมาหนักไปแบบนี้ครับ จบยกไหนแล้วครับเตะขวาเจาะล่างครับ เอาสิ ส่งสัญญาณไกลๆว่าน้องไม่กลัวพี่ครับแม่แต่ว่าพี่ครับพยายามจะ ถีบหน้าเลยครับ บาทาลูกพักจะถีบขึ้นเหมือนกันครับโอ้ ปลายเท้าแย่ทิ่มหน้าไปเลยครับ สะบัดอีกทีหนึ่งครับอ้าวต่างคนต่างเตะเจาะล่างครับโอ้คู่นี้ผมเชื่อว่าแม่ ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วครับ
ดูว่าจะมีโอกาสนับน็อกหรือเปล่านะครับอยู่ที่ว่าจะเร่งกันเมื่อไหร่นะครับเร่งเกมขึ้นมานี่สนุกแน่ละครับ ชกตั้งรับนั้นแสนเฮงอยู่แล้วนะครับเป็นมวยตั้งรับคอยบังคอยโต้นะครับ มาดูว่า นิติกรเองนี่ค่อยๆขยับเข้าไปแล้วก็เลือกออกอาวุธด้วยครับ
โอ้โหเตะขวาดอกนี้ครับแม่ โดนแข้งเข้าไปทำเอากระเด็นกระดอนเหมือนกันแล้วครับ น่าดูแล้วครับแบบนี้ครับ ถึงอรรถรสแน่ครับ ถีบไว้ก่อนครับนิติกร ถีบคืนเตะเจาะล่างมาเตะเจาะคืนเหมือนกันเอาสิ เกลือจิ้มเกลือครับ ท้าทายกันแบบนี้ครับ แยกเขี้ยวใส่กันไม่ยอมกันแบบนี้เดี๋ยวดูครับ หลุดไปนะครับลูกเจาะล่างของนิติกร
แสนเฮงก็ขยับก็ยังไม่ออกนะครับนิติกรนั้นค่อยๆขยับเข้าไปพยายามจะเตะเจาะยางนะครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรตื่นเต้นครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยว มวยสดกับมวยเก่าแล้วครับแต่ว่ายกที่2นี่เริ่มจะเดินเร็วขึ้นมานะครับนิติกร
อ้าวแม่โดนแข้งซ้ายมาก็เตะขวาเจาะล่างขึ้นไปเลยแหละครับนิติกร ท้าทายกันตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับ นี่ครับยกที่2ก็ต่อเนื่องครับความหนักครับเตะขวาเข้าไปครับเจาะล่างของแสนเฮงครับนิติกรว่ายังไงครับ ทอนไม่ทอนครับคืนไม่คืนครับอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
กรรมการสายยาเรือนเลืองนะครับบอกว่าชกกันหน่อยนะครับยกที่2แล้วนะครับเอาอย่ามัวแต่เต้นกันเริ่มจะขยับเข้าไปจะหวดล่างก็วืดไปอีกนะครับนิติกร ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับแสนเฮงรุ่นน้องก็จริงนะครับแต่นิ่งนะครับ ไม่มีตกใจด้วย
ถีบไว้ก่อนครับ แสนเฮงเตะขวาเจาะล่างนิติกรแสนเฮงก็เตะเจาะล่างคืนไปครับเหมือนที่นิติกรเตะมานั่นแหละครับ ขยับเข้ามาครับหมัด 1-2 ก็เตะเจาะล่างแสนเฮงไม่ตกใจครับเตะคืน โอ้หนักมาหนักไปครับ แล้วไม่มีใครตกใจครับเดี๋ยวดูครับ แม่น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 จะเป็นของใครครับใครโดนใครก่อนครับ มีได้มีโดนทั้งคู่นะครับมวยคู่นี้ครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับเตะขวาไปเจาะล่างขึ้นมาครับ เตะขวาไปครับ ไปที่ช่วงล่างแล้วครับ นิติกรขยับขยับขยับออกไม่ออกครับ หาช่องอยู่ครับไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกครับนิติกร แสนเฮงเองก็ขยับ ทำลายจังหวะแล้วก็ถีบสกัดเอาไว้อะครับ นิติกรซ้ายครับเตะไปที่พับในครับแสนเฮงขยับเข้ามาเตะขวาแต่ว่าแหมดูว่าน้ำหนักยังไม่เต็มแข้งนะครับโอ้เจอหมัดขวานิติกรครับ
เริ่มจะเน้นหนักๆบ้างเหมือนกันแล้วนะครับนิติกร แสนเฮงโอ้โดนเจาะยางคืนนะครับแล้วก็มีหมัดสลับด้วยนะครับนิติกร แสนเฮงต้องโมโหบ้างแล้วนะครับจะไปถอยตั้งรับเยอะก็ไม่ดีแล้วครับเพราะว่าเริ่มจะโดนเจาะยางไปหนักๆเหมือนกัน นิติกรนี่ค่อยๆขยับนะครับเดินขู่รุ่นน้องเลยครับ
โอ้มีความหนักความแรงทั้งคู่ครับ ต่อยไปก็ต้องแหม ละเอียดระมัดระวังไปด้วยครับ ใครโดนของใครก็มีโอกาสหลับหล่นได้ครับเตะขวาเจาะล่างครับนิติกร แสนเฮงขยับเข้ามาถีบไว้ก่อนครับ มีหนักบ้างเบาบ้าง จะต่อยครับแต่ว่าแสนเฮงเร็วกว่าครับถีบฉากเอาตัวรอดออกมาได้ครับซ้ายหน้าจิ้มแวะ หมดยก2นะครับ
ที่ผ่านมานั้นก็เดินเหมือนกันนะครับแต่ว่า ยังออกอาวุธไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ แสนเฮงก็ชกในเกมตั้งรับแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ดูนะครับนิติกรค่อยๆขยับเข้าไป โอ้โห
เจ็บครับ
เจาะยางนี่ดูว่าจะเน้นเลยนะครับแล้วก็หมัดด้วยเอาแล้วครับเริ่มจะเจาะแรงๆหวดแรงๆแล้วครับ
โอ้ยาฉีดมาแกบทหนักกว่าเดิมเลยนะครับ ลูกประเคนของนิติกรครับ แสนเฮงไม่ตกใจโต้ด้วยขวานิติกรเตะซ้ายหน้ามาครับ ขยับเข้ามาครับ ใน พยายามชิงตีก่อนเลยนะครับ วงในของนิติกร
ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกนะครับเอาออกแข้งขวาสวยเหมือนกันเลยครับดอกนี้ของแสนเฮง นิติกรดูขยับนะครับแข้งขวาขวายาวๆแสนเฮงก็มีแข้งขวาโต้นะครับ นี่นะครับหมัดขวาเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มจะเร่งเกมหรือเปล่านะครับชุดนี้ของนิติกร เวลาออกอาวุธนี่ออกเป็นชุดนะครับมีเตะเจาะยางต่อยหมัดขวาตรง มาดูกันแสนเฮงก็ไม่ยอมนะครับรุ่นน้องมีแข้งขวานี่คอยโต้คืนไว้ครับ
โอ้โห ทั้งหมัดทั้งแข้งครับโดยเฉพาะหมัด 1-2 นิติกรครับ เรียกเสียงเฮได้แหมเป็นอย่างดีเลยนะครับ ขยับเข้าไปครับต่อยลำตัวแล้วนี่ครับ แข้งขวาของแสนเฮง นิติกรขยับมาครับ หมัดไม่โดนนะครับ 1-2 เตะซ้ายครับแสนเฮงนิติกรเตะขวา
ดูว่าจะมั่นใจหรือเปล่านะครับนิติกรนี่ก็ค่อยขู่แล้วก็ค่อยขยับเข้าไป แล้วก็ออกเน้นๆเนื้อๆนะครับไม่มั่วไม่ปะทะโอ้เอาเริ่มจะเดินบ้างแล้วนะครับแสนเฮงชักโมโหแล้วครับโดนแข้งขวาไปหลายดอกพยายามจะเบียดจับล่ำในตีไม่ได้นี่กรรมการแยกก่อน ดูนะครับว่าจะเดินต่อเนื่องหรือเปล่าครับแสนเฮง แข้งขวา เป็นนิติกรนะครับมาชกในเกมตั้งรับบ้างดักออกแข้งสวยๆแล้วครับแข้งขวา
เตะขวาเข้าไปครับแสนเฮงครับ เตะซ้ายครับ ถีบโอ้นี่ครับแม่หมัดขวาแกบวกแต่ละทีนี่ น่าสนใจเลยครับหมัดขวาของนิติกรครับโอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับได้ใจแล้วครับ
โอ้โห
ไม่นับแต่ทดไว้ในใจหรือเปล่าครับหมัดขวาเมื่อสักครู่ที่ต่อยล้มลงไปครับ
แต่ว่า กรรมการไม่นับโดนนะโดนนะครับ ดูนะครับพยายามจะเน้นอีกแล้วโอ้ ก็จะแลกคืนเหมือนกันจะบวกหมัดด้วยนะครับแสนเฮงนิติกรค่อยๆขยับมาอีกแล้วโดนศอกนะครับ โอ้แสนเฮงนี่ก็มีหมัดมีศอกคอยบวก เอา ครับแล้วครับมาดูกันยกนี้นะครับ
โดนหมัดไปครับ เสียหายเหมือนกันเลยครับ ยกที่แล้วของแสนเฮงครับ ยกนี้ยังไงแล้วครับแทงเข่าซ้ายเข้าไปครับ เข้าที่วงในครับพยายามเข้าที่วงในครับเด้งขวา ต่างคนต่างชิงกันขวางหน้าครับ
ต้องออกมาเดินเบียดแล้วเลยครับแสนเฮง โอ้โหโดนหมัดขวาอีกแล้วนะครับแม่นนะครับหมัดขวาของนิติกร แสนเฮงดูครับพยายามจะเบียดปล้ำในโดนตั้งกำแพงหน้าไว้ ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับใน2ยกที่เหลือนี้นะครับ นิติกรเองก็จะไปตั้งรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้เหมือนกันครับ
เดินเข้าไปครับแสนเฮงครับ ต่อยไม่โดนครับวงใน ตีได้ไม่ได้ครับพยายามยัดเข่าเข้าไปครับ แต่ยังกระพริบตาไม่ได้นะครับหมัดขวาของนิติกรนี่โอ้ฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินเลยครับตบซ้ายแล้วก็โยนเข่าขวาเข้าไปครับแสนเฮง ถีบไว้ก่อนนิติกรแสนเฮงขยับเข้าไปครับดัก ก้าวเข้าไปเสียบซ้ายเลยครับ ตีเข่าขวาครับ
โอ้โหดูแล้วนะครับว่าไปตั้งรับไม่ขยันโต้นี่เดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับ เราดูว่าแสนเฮงนี่เริ่มจะเบียดแล้วนะครับต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าเสียงเชียร์นี่ก็เริ่มมาเหมือนกันโอ้แต่ว่านิติกรนี่เวลาเกี่ยวได้นี่โต้ก็โต้หนักๆเหมือนกันเลยครับเตะแล้วก็ ตั้งกำแพงเอาไว้เลยโอ้ยนี่แหละครับโดนศอกซ้ายเข้าไปแล้วครับ โอ้โห ดูนะครับ โอ้ยเอาละครับ มาดูกันนะครับ เพราะว่าจังหวะโดนก็โดนเหมือนกันเลยครับแต่ว่าแฟนมวยนี่โห่กันสนั่นเวทีไปแล้วเลยครับตอนนี้
โอ้อะไรกันครับเนี่ยแม่ ก่อนหน้านี้ตอดหมัดขวาดีๆครับกรรมการชี้แล้วครับ
กรรมการยุติการชกนะครับแล้วก็หันไปขวาไมโครโฟนนะครับ ประกาศไล่ นิติกรนะครับลงจากเวทีในข้อหาชกไม่สมศักดิ์ศรีนะครับ โอ้นิติกรนี่พอกรรมการสั่งยุตินี่ก็ลุกขึ้นมาเดินได้เลยครับ
นี่คือทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ